สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้ ท่านตามปกตินะครับ EP ที่ 1 ก็เป็นข้อมูลทางสถิติ ไม่ใช่ผลการคำนวณนะครับ ข้อมูลสถิติตามภาพ งวดนี้ย้อนหลังไป 25 ปีนะครับ ออกงวดแรกประจำ วันที่ 17 มกราคม 2564 สถิติเริ่มตั้งแต่ ปี 2540 ถึง 2564 ย้อนหลังไป 25 ปี ดูได้ตามภาพได้เลยครับ เมื่อดูตามภาพแล้วสถิติย้อนหลัง 25 ปีนะประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ ย้อนหลังไป 25 ปี เมื่อพิจารณาดูแล้วตามภาพ ก็จะได้กำลังเลข 0 เลข 0 ถึงเลข 9 นะครับ เลขที่ออกมากได้แก่เลข 1 เลข 7 และเลข 0 เลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 6 เลข 8 และเลข 4 ส่วนกำลังเลข 2 ตัวล่าง นะ เลขจากเลข 0 ถึงเลข 9 เลขที่ออกมากได้แก่ เลข 5 เลข 6 เลข 8 และเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 2 เลข 3 เลข 4 และเลข 7 ต่อไปก็เป็นข้อมูลทางสถิติ ย้อนหลัง งวด เฉพาะงวดออกวันจันทร์ย้อนหลังทั้งหมด 25 งวด ดูได้ตามภาพได้เลยครับ เมื่อดูตามภาพแล้วก็จะสรุปกำลัง เลข 3 ตัวบน จากเลข 0 ถึงเลข 9 เลขที่ออกมากได้แก่เลข 4 เลข 6 และเลข 7 ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 0 เลข 1 และเลข 9 ส่วนกำลังเลข 2 ตัวล่าง ครับจากเลข 0 ถึงเลข 9 เลข ออกมากได้แก่เลข 7 เลข 8 และเลข 9 ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 1 เลข 3 และเลข 4 ต่อไปก็เป็นนิตยสาร หลักทั้ง5เล่มที่ออกมานานแล้วท่านคงรู้จักกันได้ดี ถ้าหากเป็นนักเสี่ยงโชคมืออาชีพ ก็มีทั้งหมด5เล่มนะฮะ 1นิตยสารฮีโร่ 2นิตยสารสศิมา 3นิตยสารพิมพ์ใจ 4นิตยสารจุกบางจาก ส่วนฉบับที่5สุดท้ายขวัญใจคนรวยครับ ซึ่งออกมานานแล้ว ปัจจุบันนี้มีเพจต่างๆพยายามจะก๊อปตัวเลขไปลงเป็นของตัวเอง นะแล้วก็แอบอ้างว่าเป็นตัวเองและท้ายที่สุดนี่ก็ น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ พยายามจะตบทรัพย์ ด้วยการ เข้ากลุ่ม VIP ซึ่งมีจำนวนมากขอให้รับทราบว่าเราไม่สามารถทำนั้นได้ เพราะเรา ทำนิตยสารเป็นผู้ผลิตนิตยสารต้นฉบับ โดยแท้จริง เราจะขายเฉพาะหนังสือเท่านั้น เฉพาะในโอกาสข้างหน้าถึงจะเข้ากลุ่มเป็น VIP ก็ให้ฟรีอยู่แล้ว นะครับโปรดช่วยกรุณาสนับสนุน ผลงานของเรา เพราะเรามั่นใจว่าเราเป็นมืออาชีพโดยแท้จริง เราคำนวณ เราไม่ได้ก๊อปมาจาก นิตยสารฉบับอื่นฉบับใดหรือแหล่งจากแหล่งอื่น นะครับก็ขอให้ช่วยสนับสนุนแก่ผู้ใช้สติปัญญาและมันสมองด้วยครับ ต่อไปก็ เป็นผลงานของงวดใหม่ของนิตยสาร ฉบับใหม่ๆ4เล่มนะครับ เล่มแรกก็คือเกมเศรษฐีงวดนี้ก็ดูได้ตามภาพก็โชว์เป็นตัวอย่าง นะครับก็ดูได้ตามภาพ ก็แคปหน้าจอเอาไว้ด้วยเพื่อจดเป็นสถิติ ว่ามันดีหรือไม่ดีผลงานจะเข้าหรือไม่เข้า นะช่วยแคปหน้าจอแล้วก็จดสถิติเอาไว้ครับ ฉบับต่อไปคือฉบับ นางฟ้า นะครับก็ดูได้ตามภาพก็โชว์ตัวเลข ประจำงวด วันที่ 17 มกราคม 2565 เอาไว้ด้วย ท่านก็ควรพิจารณาแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อเป็นสถิติของท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นนิตยสารยอดธง ก็เป็นคนที่คร่ำหวอดต่อวงการ นักเสี่ยงโชคนะครับ ก็โชว์ตัวอย่างเอาไว้ให้ดู ก็ท่านก็ควรจะแคปหน้าจอแล้วก็ บันทึกสถิติเอาไว้ว่าเข้าหรือไม่เข้า นะครับช่วย พิจารณาดูนะอันนี้เป็น ตัวอย่าง ส่วนถ้าผลงานดีแล้วก็ ซื้อได้ตามที่ ที่ลง โฆษณาไว้นะครับตามที่อยู่และเบอร์โทร นะด้านหน้าหนังสือครับผม ส่วนต่อไปเรื่องสุดท้ายก็คือนิตยสารเลขลอย ก็โชว์ตัวอย่างงวดวันที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี้เช่นกัน ก็โปรดพิจารณาด้วยถ้าผลงานดีก็ช่วยสนับสนุน ให้อยู่คู่วงการกันต่อไปครับผม ต่อไปก็จะตรวจผลงาน ต่อไปก็จะตรวจดูผลงาน สี่เล่มที่ผมรีวิวออกไปว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะมีแฟนๆขอมาขอให้ดูทั้งเล่มว่ามันเข้าหรือไม่เข้า หรือผลงานดีอย่างไร ก็จะเริ่มต้นที่เกมเศรษฐีเลยนะครับ เด่นหน้าปกข้างหน้า2กับ3นะส่วนใหญ่ ท่านบอกเป็นเลขข้างบนมันไม่เข้าตามเป้าแต่ไปลงข้างล่าง ก็ดูหน้าต่อไปนะฮะ เอาเฉพาะหน้าเด่นๆ ข้างบนนี่ก็จะเป็นเด่น2กับ3นะมีชุด38 30ก็ไม่เข้าตามเป้านะครับ ส่วนข้างล่างเด่น2กับ8นะครับงวดนี้ไม่เข้าเลย สรุปเด่นเลข3ข้างบนก็ไม่เข้าไปเข้าข้างล่างนะ อันนี้ถือว่าผิดพลาด ส่วนหน้าหลังก็ ดวงเศรษฐี ข้างบนก็เด่น5กับ6ก็เข้าเฉพาะเลขเด่นนะ จะมีคู่โต๊ด60นิดนึง ก็ยังไม่ยังสง่างาม ครับก็ต้องเฝ้ารอต่อไป ส่วนเลขล่างก็6กับ5ก็มีชุด68ได้ไปออกข้างบนอันนี้ก็เฝ้าติดตามนะครับ อะไรก็ตามหนังสือทุกเล่มไม่มีใครทำได้เข้าทุกงวด ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดฉบับแรกผ่านไปครับ ต่อไปก็เป็นนิตยสารนางฟ้า เด่นหน้าปก3กับ4จับชุด630นะตัวเด่น3 4ไม่เข้าแต่5ตัวนะครับเข้าหมด นะ0 6 8มีเข้าหมด 0 6 8นะ มีเข้าหมดเลย ก็ท่านก็ถ้าหากเลขเด่นไม่เข้าก็ท่านก็จับ คู่เอาเองก็ได้นะฮะ ข้างบนก็เด่นเลข3ก็ไม่เข้านะฮะข้างหน้าก็เหมือนกับหน้าปก ไม่เข้า หน้าถัดไปนะฮะ ก็มีเฉพาะ ตัวเด่นอันนี้ ข้างล่าง5 6 9เด่น6กับ9มาตัว ก็มาตัว ก็จับชุดเป็น63ก็เป็นตัวกลับนะฮะ ส่วนเลขข้างบนก็780ก็เข้า86ออก68ก็ถือว่า ใช้ได้อันนี้ก็น่าติดตามฮะต้อยอินเตอร์นะฮะ ส่วนอื่นๆ3ตัวก็ไม่เข้า อันนี้หน้าตัวเอกนะ780เด่นเลข0ก็เข้าเลข0จับคู่ไม่เข้าข้างล่างตัวเอกเด่นหาว9ก็จับ9ก็ไม่เข้าอีก อันนี้คุณชูวิทย์ คู่กับ หนุ่มเมืองนนท์ฮะชน เลขเด่น4ตัวชนกัน078นะเด่น0กับ8ก็จับคู่ไม่เข้า ในส่วนข้างล่างก็จับ ชน802ก็ไม่เข้าครับ ส่วนหน้าสุดท้ายนะเด่น5กับ6มาแค่ตัวเดียวไม่มี36นะครับ ก็ติดตาม อยู่เป็นประจำก็อย่าได้ ละทิ้งติดตามสัก 2-3 งวด เดี๋ยวก็น่าจะเข้าเป้านะครับ ส่วนนิตยสารเล่มต่อไปคือนิตยสาร เลขลอยนะเลขลอยนี่ก็5ตัวนี่5ลูกเนี่ยไม่ค่อยจะพลาด นะในเรื่องเด่นเนี่ยในดวงก็มี ส่วนเด่น3กับ2นะ มี5ลูก2 3 8 0 6นะ5ลูก งวดนี้มาถึง3ตัวนะ3ลูกเลย5ลูกมา3ลูก ก็น่าคิด จับแล้วเด่นไม่เข้าท่านก็ย้ำได้ นะ จับ2ตัวบ้าง3ตัวบ้างตามใจชอบ ก็ไม่เข้านะ ข้างล่างข้างบนก็ไม่เข้ามาดูม้าสีหมอก เด่นตัวหลัก780จับ3ตัวไม่เข้าแต่ว่าตัวหลักเข้านะ780มา2ตัว ส่วนอื่นๆก็ไม่เข้านะครับสรุปก็ไม่เข้าก็ต้องติดตามมันต่อไปนะ ไม่เข้า ตรวจผลงาน นิตยสารยอดธงนะฮะยอดธงก็ข้างบนก็เด่น2กับ3ก็ไม่เข้าตามเป้า แต่เลขเด่นนะ5ตัวนี้ก็ ยึดเป็นหลักได้เลยครับ ก็เข้า3ตัวเหมือนกัน ตัวเด่นไม่เข้า ออกมาอีกมุมหนึ่ง ก็น่าติดตามต่อไป ส่วนอันนี้ผม บอกทุกงวดเลยก็อาจารย์ กิติมานะอาจารย์เก่าแก่นะ คือเป็นหมอดูชื่อดังนะ ไม่จำเป็นต้องออกชื่อ เพราะว่าถ้าอายุ 50-60 ขึ้นไปแล้วจะรู้จักท่านดีท่านลงในหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ฉบับหนึ่ง นะ ผลงานนี้ก็ไม่ต้องไปห่วง นะงวดก่อนนี่2 3 5เข้า3ตัวงวดนี้ เด่น0กับ1นะ ถึงจะไม่เข้า3ตัวแต่ เลขเด่นท่านนี่ไม่ค่อยจะพลาดหรอก ก็มานะเลข0ยืนยันเลข0ส่วนเลขล่าง5กับ6ไปจับ5 ก็ไม่มีนะ68ดันไปเข้าข้างบนนะนี่ถือว่าผิด ก็ควรจะติดตามต่อไป อันนี้น่าสนใจมากนะฮะ ท่านที่ซื้อแล้ว อย่าให้คลาดสายตา ข้างบนนี้ของรักไม่รักก็4ตัวนี้ก็เข้ามาบ่อยถึงจะไม่เข้า10หน่วยก็ต้องมีให้ติด3480มี8กับ0ครับ ข้างล่างก็ไม่เข้า ส่วนตัวเด่นบนก็เลข0เน้น เลข9เน้น ไม่เข้าตามเป้าก็ต้องติดตามกันต่อไป ต่อไปจะดูนิตยสาร ตบท้ายนิตยสารเล่มหลักให้สักนิดนึง ซึ่งขอ ให้ดูฉบับ หลักนิดนึง นิตยสารจุกบางจากนะสถิติ2ตัวข้างหน้าที่ตัดออกไปไว้ข้างในเพราะว่ามีเพจหวยหลายเพจได้ก๊อปตัวเลขไปลงเป็นของตัวเองซะ นั่งไม่น่าอายแก่ใจเลยไม่ใช่ผลงานตัวเอง ก็เอาไปเป็นของตัวเอง นะพวกนี้ไม่มี ปัญญาและมันสมอง ก๊อปอย่างเดียว นะคนอื่นเขาทำถ้าเป็นทับตาย ใช้ฝีปากลมปากแค่ไม่กี่คำ ว่าเป็นของตัวเองนะ ตัวเด่นนี่ไม่ต้องไปพูดถึงผมจำไม่ได้เลยว่า ท่านให้เลขเข้ากันกี่งวด เข้ากันติด กันจนเป็นครองแชมป์เลยเมื่อ ก่อนจะสิ้นปีนั้น ก็ข้างในก็คือตัวเด่นเนี่ย806เข้า3ตัวไปเลย นะ ตัวข้างหน้าก็8กับ0นะ ส่วนหน้าโฟกัสนี่คือหน้าอาจารย์จุกบางจากใช่306หลุดไปตัวเดียวแต่0 068ก็เข้าในชุด3ตัวเข้าหมดเลย เลขที่ขาดไม่ได้กับ806นะ เข้า3ตัวอันนี้ ยอดเยี่ยมมากเลย คนที่ติดตามก็คงจะรวยกันเละเทะไปแล้ว ท่านไม่ต้องบอกถึงว่าเข้าเป็นว่าเล่นเลยจนจำไม่ได้ว่าเข้ากันกี่งวด ไม่ได้จดสถิติคนที่เคยซื้อประจำ ถามคนที่ซื้อประจำได้เลยว่ามันเข้าจริงหรือไม่จริง ถ้าเข้าไม่จริงผมจะไม่พูดให้เปลืองน้ำลายเพราะว่า หลอกคนอื่นได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ เอาโฆษณาที่มัน ไม่เป็นความเป็นจริงนะก็ช่วยติดตามด้วย อย่า ไปดูเพจหวยต่างๆซื้อเล่มแล้วพิจารณาดูให้ดีตรงไหนชนกันมากตรงนั้นถือว่าเป็นทีเด็ด นะท่านจะไปมองดูเพียงเฉพาะเพียงหน้าเดียวไม่ได้ ท่านดูลายหน้าลายหน้าแล้วก็เลขกันชนกันเนี่ยนะ กล้ารับประกันได้เลยไม่เกิน 2-3 งวดเดี๋ยวท่านก็ถูก2ตัว3ตัว ท่านจะไปรอเลขเด่นๆจากใครเพราะเลขดังเพิ่ม เลขก็อั้นเลขก็ไม่ออก นะ ขอให้ท่านซื้อไว้แล้วก็ ไม่ต้องไปแชร์ไปอะไรต่อ นะเราไว้ซื้อด้วยกลุ่มของพวกเรา ไม่ใช่ไปแชร์คนอื่นๆทั่วไปหมด แชร์ไปถึงเจ้ามือ พอเลขดังก็จะอั้น เราก็ซื้อไม่ได้ผมก็ซื้อไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นนักเสี่ยงเหมือนกันเพราะนั้นต้องรู้หัวอก นักเสี่ยงด้วยกัน นะเป็นนักคำนวณมืออาชีพแล้วก็ ซื้อตัวเลขด้วยไม่ใช่ ซื้อไม่ได้ไม่ได้ผิดตำราอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็โปรดพิจารณาว่าดวงเศรษฐี นะฉบับเมื่อปีที่แล้วนี่ครองแชมป์มาแล้ว เราไม่รู้ว่าเข้าจังกี่งวด ส่วนเลขอื่นๆก็พิมพ์ใจก็ต้องติดตามนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากก็คือเลขเด่นก็ ของพิมพ์ใจก็ดันไปเข้า ให้ข้างบนไปออกข้างล่าง นะ ส่วนนิตยสารฮีโร่ ก็เป็นรองแชมป์ของจุกบางจาก นะ เลขเด่นก็ไม่รู้เข้ากันเป็นว่าเล่นเหมือนกันผิดก็น้อยนะฮะ การคิดเลขเนี่ย ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะกว่าจะได้ตัวเลขแต่ละตัวละตัวนี่นั่งคิดนอนคิด กว่าจะได้แต่ละตัวสู้เพจที่ก๊อปแล้ว ไม่ต้องคิดมากก๊อปแล้วไปเอาไปเป็นผลงานของตัวเองอย่างน่าละอายใจเขาไม่ละอายใจหรอกครับเพราะเขาทำเป็นอาชีพเขามีรายได้ อย่างผมนี่ทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของผม นะโปรดเข้าใจว่าผมคือตัวจริงเสียงจริง จึงเอามาดูพิจารณาดูได้ นะ ให้360ขาดไปตัวเดียวนะขาดไปตัวเดียว เลขของผม0กับ1ก็ เข้าอย่างสม่ำเสมอ จุดโฟกัสอีกหน้าก็คือเนี่ยท่านอาจารย์มาโนช เพื่อนผมเองนะเลข6 5601ก็คำนวณในการ6ก็เข้าตามเป้า360ก็ชุดเดียวที่จับประกบกัน นะ ชุดเดียว60มันออก068ก็เป็นคู่โต๊ดนะ3ตัวรออีกนิดนึงติดตามประจำ คงจะต้องทำให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือแค่นี้นะครับ ของนิตยสารฮีโร่เป็นนิตยสารหลักต่อไปเป็นขวัญใจคนรวยของอาจารย์มาโนช นะ ท่านก็ให้เลข0ให้เลข0ข้างล่างก็เลข6กับเลข9นะ ก็ถือว่าใช้ได้เลขเด่นนี่ครับ เข้าอยู่สม่ำเสมอชุดไม่เข้าเลขเด่นก็ต้องอยู่ จับประกบให้ดีเจ้านู้นตัวหนึ่งเจ้านี้2ตัวมาตัวนะเจ้านี้2ตัวมาตัว ไม่ชนกันก็จับประกบกันนะฮะ เดี๋ยวก็ถูก ฉบับสุดท้ายศศิมานะครับ ศศิมานี่ก็เก่าแก่ นะ จับคู่ชุด480ขาดไปตัวหนึ่ง นะ จับเลขบนสั่งไป4หลุดไปข้างล่างก็หลุดไป012หลุดไปก็ต้องติดตามนะไม่ใช่หลุดแล้วหลุดเลย ไม่เข้าอีกเลยเป็นไปไม่ได้ครับพอเป็นนักคำนวณเนี่ยมันก็เข้า นะติดตามไว้ ท่านชอบฉบับไหนก็ติดตามฉบับนั้นไปเรื่อยๆเชื่อเหลือเกินว่าไม่เกิน 2-3 ฉบับเดี๋ยวก็ถูก2ตัว3ตัว แล้วบางช่วงบางจังหวะก็อาจจะเข้าติดกัน สมนาคุณชดเชยท่านที่ถูกกินไปก่อนหน้านั้น อาจจะได้กลับคืนมานะ อันนี้ผมต้องขอขอบคุณในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ เป็นแฟนคลับทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะ ไม่ให้พ้นโรคภัยไปมีแต่ความร่ำรวยตลอดปี 2565 EP นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับพบกัน EP ต่อไปในเร็วๆนี้สวัสดีครับ